สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆอ่านบทที่ เก้า ในหนังสือภาษาพาที เรื่องเกือบไปเสร็จแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เปิดมาหน้าที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบห้า ข้อที่หนึ่ง อ่านและเติมคำตอบตามเนื้อเรื่อง ช้างพายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน คำถาม ช้างที่ไปลากต้นไม้มีกี่เชือกคะ อ่า ไม่ใช่สองเชือกนะคะเด็กๆ ช้างพายที่ไปลากต้นไม้มีสี่เชือกค่ะ รวมกับใบโบกใบบัวด้วยนะคะ แล้วก็มีช้างของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก รวมกันเป็นสี่เชือกค่ะ ภูผารู้ว่าเพื่อนๆเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึงและกระพวนดังตลอดเวลา เพื่อนของภูผาคือใครคะ เก่งมากค่ะ คือใบโบกใบบัวนั่นเอง ลูกช้างทั้งสองเชือกยืนตัวแข็งไม่โบกหูไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกัน ลูกช้างจ้องดูอะไรคะ เก่งมากค่ะ ลูกช้างจ้องดูงูสีดำตัวใหญ่ค่ะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สอง เขียนเลขไทย หนึ่งถึงห้า ในรูปฟุตบอลเรียงตามลำดับเนื้อเรื่อง พ่อของภูโทษค่ะ พ่อกับภูผาเดินทางลัดผ่านป่า ช้างหลายเชือกไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน งูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยขวางทาง ใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัด งูเลื้อยเข้าป่าไป เด็กๆคิดว่าเหตุการณ์ไหนน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งคะ ถูกต้องค่ะ ช้างหลายเชือกไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน เหตุการณ์ที่สองล่ะคะเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ พ่อกับภูผาเดินทางลัดผ่านป่าค่ะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สามก็คือ งูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยขวางทาง และเหตุการณ์ที่สี่ค่ะ คือ งูเลื้อยเข้าป่าไป เหตุการณ์ที่ห้า เหตุการณ์สุดท้ายก็คือ ใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัด เก่งมากค่ะ เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่า ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สาม โยงเส้นจับคู่ให้เป็นคำ อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ สี ตก เพื่อน ทาง แกว่ง บ้าน ดำ ใจ หาง ลัด สีควรคู่กับคำว่าอะไรดีคะ สีดำนั่นเองค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ ตก ตกใจค่ะ เพื่อน อ่า โยงไปหาคำว่า บ้าน กลายเป็นคำว่า เพื่อนบ้านค่ะ ทาง ลัดค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือ แกว่งหาง เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่โยงคำที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกัน พยัญชนะต้นคืออะไรคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่า พยัญชนะต้นคือคำที่ออกเสียงนำใช่ไหมคะ เช่นคำว่ากัด กออะดอกัดอ่ะกอไก่ออกเสียงนำใช่ไหมคะกอไก่ออกเสียงนำควรคู่กับอะไรเอ่ย ดูฝั่งนี้ค่ะอ่าก็คือคำนี้ค่ะกออะบอกับเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ขออขอ ควรคู่กับคำว่าอะไรคะ เยี่ยมค่ะ ขอแอะงอแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน ตัวอะไรเสียงนำคะ พอพานอ่าเด็กๆก็มาหา ฝั่งนี้อ่าคือคำว่าพูดนั่นเองค่ะอ่าคำสุดท้ายค่ะ ฝอโอนอฝนอ่าคู่กับคำว่าฝออายอฝ่ายไม่เอกฝ่ายเก่งมากค่ะ ข้อต่อไป ลออากอล่าค่ะ คู่กับ ลอโอมอลมไม่โทล้ม เก่งมากค่ะ ดอเออนอเดิน คู่กับ ดออัวยอด้วยไม่โทด้วย ต่อไปค่ะ ถออึงอถึง คู่กับ ถออูกอ ถูกและคำสุดท้ายค่ะ งอเอียบอเงียบ คู่กับ งออูงู เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปหน้า ยี่สิบแปด ค่ะ โยงคำที่มีสระเหมือนกัน อ่าเด็กๆ มาอ่านออกเสียงกันก่อนนะคะ รอเอือเรือ รออรอ กออเกาะ ทอเออเธอ ถอเออเธอ ขอเอียเขียไม่เอกเขีย จออเจาะ สอเอือเสือ พออพอไม่เอกพ่อ สอเอียเสีย ลอเออเลอะ จอเออเจอ เด็กๆดูสิคะคำว่าเรือ มีสระเหมือนกันกับคำว่าอะไรคะ กับคำว่าเสือนั่นเอง ต่อไปค่ะ รอ มีสระเหมือนกันกับคำว่า พ่อค่ะ ต่อไปค่ะ เกาะ มีสระเหมือนกันกับคำว่า เจาะ เธอค่ะ สระเออ เหมือนกันกับคำว่า เจอ เธอค่ะ เหมือนกันกับคำว่า เลอะ สระเออนะคะ เคีย สระเอีย เหมือนกันกับคำว่า เสีย เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำในช่องว่างให้ถูกต้องเอามาเติมนะคะ อ่าเด็กๆมาอ่านก่อนค่ะ คอ เจอ เสือ เบาะ โต๊ะ ข้อที่หนึ่ง น้องนอนบน เบาะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สอง ภูผาขี่อะไรคะ ขี่คอช้างค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ในป่านี้มีจุดๆๆดุ มีอะไรดุคะ มีเสือเยี่ยมมากค่ะ ข้อที่สี่ น้ำใสเคาะจุดๆๆเสียงดัง เคาะโต๊ะเยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายใบโบกใบบัว จุดๆๆงู คือคำว่าเจอนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่เจ็ดนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำที่มีสระเหมือนกับคำที่กำหนด อ่ะ อันนี้นะคะเด็กๆสามารถเขียนได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆทำเองแล้วเด็กๆสามารถเขียนคำที่เด็กๆอยากเขียนได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าเรือเป็นสระอะไรคะ สระเอือ อ่ะ มีคำมากมายที่มีสระเอือนะคะ เช่นคำว่า เมือ คำว่าเสือ อ่ะ คำอื่นก็ได้ค่ะ เช่นคำว่าเกลือก็ได้นะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ เด็กๆสามารถเขียนได้เลย ต่อไปค่ะ เลาะ สระเอนะคะ คำที่มีสระเอก็มีมากมายหลายคำ เช่นคำว่าเพาะ หรือคำว่าเกาะนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่ากอ สระอนะคะ อ่า อาจจะเป็นคำว่าพ่อ หรืออาจจะเป็นคำว่ารอก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าเธอ สระเออ อ่า อาจจะเป็นเจอ เชอ ก็ได้นะคะ หรือเป็นคำอื่นก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สระเออ คำว่าเธอนะคะ อ่า อาจจะเป็นเลอะ เทอะ หรือคำอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูอุ้ยทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ โยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกัน อ่า คำใดที่มีรูปวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆมาดูไปพร้อมๆกันเลย คำที่หนึ่งค่ะ แม่เบี้ย คำว่าแม่ไม้อะไรคะ ไม้เอก คำว่าเบี้ยไม้โท เด็กๆก็มาดูฝั่งนี้ มีคำใดที่เป็นไม้เอกกับไม้โท ไม้ไผ่ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ ไม้ไผ่เป็นไม้โทกับไม้เอก ลูกเต๋าใช่ไหม ไม่ใช่ เพื่อนบ้านใช่ไหม อ่า ใช่นะคะ เพื่อนบ้านก็ไม้เอกกับไม้โทเหมือนกัน โยงไปหากันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เจ้าพ่อไม้โทกับไม้เอก อ่า เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วก็คือไม้ไผ่นั่นเอง ต่อไปค่ะ กระเป๋า อ่า ไม่มีวรรณยุกต์แล้วก็เป็นไม้อะไรคะเนี่ย ไม้จัตวานะคะ อ่า กระเป๋ากับคำว่าลูกเต๋านั่นเองค่ะ แล้วคำต่อไปค่ะ ไม้ตรีกับไม้ตรีคือโป๊กเป๊กกับเอิร์กเอิร์กนั่นเอง อ่าหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่สามสิบนะคะ ให้เด็กๆเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งตกหนักฝน เรียงเป็นประโยคที่ถูกต้องได้ว่าอะไรคะ ฝนตกหนักเยี่ยมมากค่ะ ข้อที่สองค่ะ ช้างต้นไม้ ลาก เรียงใหม่ได้ว่า ช้างลากต้นไม้ ข้อที่สามค่ะ เลื้อยเข้าป่างู เรียงใหม่ได้ว่า งูเลื้อยเข้าป่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่กัด งู เกือบ ถูก ช้าง เรียงใหม่ได้ว่ายังไงคะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ ช้างเกือบถูกงูกัดค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ทั้งสองลูกช้างตัวแข็งยืน เด็กๆเรียงเป็นประโยคใหม่ที่ถูกต้องได้ว่าอย่างไรคะ อ่า เยี่ยมค่ะ ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ต่อไปข้อที่หกค่ะ พลายมะปิน ภูผา คอขี่ เด็กๆเรียงเป็นประโยคที่ถูกต้องได้ว่า ภูผาขี่คอพลายมะปิน เยี่ยมมากค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สิบ หน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้นะคะ เพื่อนบ้านขวางทาง ต้นไม้ ฝนตกนะคะ และอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นตั้งใจเรียบร้อยแล้วก็ตัวใหญ่ คุณครูจะให้เด็กๆไปฝึกแต่งประโยคหน้าที่สามสิบเอ็ดเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันในวิชาถัดไปนะคะ วิชานี้ทักษะภาษาเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะคะ อ่า หน้า สามสิบเอ็ด แต่งประโยคให้เด็กๆแต่งประโยคด้วยตนเองนะคะ อ่า เหมือนที่คุณครูอุ้ยเคยสอนแล้วในประโยคต้องมีอะไรคะ ประธาน กิริยา แล้วก็กรรมนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ